สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะ
ครับไอ้นะผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมสื่อทำเนียบเขาตั้งฉายาเร็วเหลือเกินนะ
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะนะโดยตรงอ่ะนะมันก็เป็นทุกปีอ่ะเขาก็จะมี ฉายานะครับก็เพราะว่านักข่าวทำเนียบเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็รอดูนักข่าวสภาด้วยแล้วกันนะครับนักข่าวทำเนียบนักข่าวสภาเนี่ยก็เราทำงานเนี่ยมันก็จะใกล้ชิดกับคนเหล่านี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
เขาก็จะตั้งปีนี้ก็ถ้าถามผมนะ เขาก็จะตั้งแบบเอ็นดูนะถ้าเป็นผมตั้งนี่คง <laughs> ถ้าเป็นผมตั้งหรือน้าตั้งนี่คงจะ เป็นขาดอะนะฮะ คือ นายกวงเล็บพ่อเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยวงเล็บ
รัฐบาลพ่อเลี้ยงอืม
นายก เออนารัฐบาลมันจริงๆเรื่องเนี้ยถ้าผมพูดโดยตรงนะ มันเป็นคำที่เราใช้กันมันคำว่าเราที่หมายถึงว่าตอนสมัยแพทองธารสอบเข้าจุฬาได้อะ เมื่อประมาณปีสี่ ไม่รู้สอบเข้าได้หรือเข้าไปเรียนได้แล้วกันนะครับ
เอาว่าเขาไปเรียนได้แล้วกัน
ก็ตอนนั้นเนี่ย ก็ มีการทำเสื้อขายในจุฬาแต่ว่าจุฬาไม่ได้เป็นคนทำนะ
เออ
สอบ ติดจุฬาเพราะพ่อ
เอาเหรอ
อืม ยุคนั้นเนี่ยปี 446
ทำเสื้อขายเลยเหรอ โอ้โห
อืม สอบติด สอบติดจุฬาเพราะพ่อประมาณเนี้ยมันมีเสื้อออกมาขายแต่ว่าไม่ใช่คนจุฬาทำนะนี่ต้องบอกว่า พูดผิดไม่ใช่เสื้อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำ
อืม
แต่เป็นเสื้อที่คนในจุฬาน่ะทำ
เออ
โอเคก็เพราะฉะนั้นปีนี้มันก็เลยดูไม่ค่อยแรงหรอก เพราะว่ามันมีเรื่องแบบนี้ออกมาแล้วแต่ว่ามันก็โอเคเพื่อสะท้อนอย่างหนึ่งว่าตัวแพทองธารเนี่ยเป็นตัวที่ ทุกอย่างเป็นพ่อหมดแหละนะครับ
เออ
ซึ่งก็ไม่ควรจะภูมิใจแต่เขาก็ภูมิใจ
เอา เอาเหรอ
เขาก็ภูมิใจ เขาก็ภูมิใจเพราะเขายังบอกเลยไงว่าแหมเนี่ยมหาลัยมหาเลยมา เหมือนกับทำโพ ให้เขาเป็น ผู้มี คนนิยมชมชอบเยอะแยะอะไรเงี้ย
อ๋ออิทธิพลใช่ไหมเออเออ
อะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็พูดไปแล้วซึ่งผมบอกเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องหลอกลวงหมดอะแต่ว่าก็ไม่ได้ทีนี้นำดูไอ้อะไรเนี่ยแต่ที่ผมชอบอันนึงก็คือ
เลย เดี๋ยวนะผมดักคอนิดนึง ถ้าเกิดจุฬาจะให้แพทองธารเป็นศิษย์เก่าดีเด่นเลย
โอ้โหรับรองคนที่ให้อาจจะโดนนิสิตจุฬาหมายว่านิสิตเก่ากระทืบอันนี้ผมพูดจริง
เอ้านายกนะ เออ
โอ้ยผมพูดจริงๆคือถ้าเอาเลยนะ
ถ้านะ
ถ้าซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์ทั่วๆไปไม่ใช่แพทองธารเนี่ยนะ รับรองว่า จุฬาเนี่ยหมายถึงว่าคนที่คือคำว่าจุฬานี่หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะแต่หมายถึงว่าพวกนิสิตเก่านิสิตเก่าอะไรประมาณเนี้ยเขาต้องให้แล้วนะสมัยก่อนนะจำได้
เออ เออสมาคมนิสิตเก่าเออ
เขาต้องให้แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าพอมันเป็นแพทองธารเนี่ยทุกอย่างก็เลยอึ้ง แล้วก็ผมว่า จุฬาเองก็ไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องนี้มากนัก เพราะว่ามันดูเป็นความเสื่อมเสียอัปยศบัดสีอย่างมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริงๆอันนี้จริงๆผมก็พูดในฐานะคนจุฬาคนหนึ่งนะ มันดูอับอายดูอัปยศคือสมัยก่อนเนี่ยคือจุฬาเนี่ยเขาก็จะมี คำแหมผมย้ำอีกทีนะคุณผู้ฟังครับคำว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยผมจะเรียกสั้นๆว่าจุฬานะฮะแล้วถ้าเขียนก็มีปยัญน้อยเนี่ย คือเขาก็จะชอบแบบนี้แหละอีพวกสมาคมนิสิตเก่าสมาคมคณะเก่าของเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็จะแบบอย่างเช่นมีอยู่ปีหนึ่งตอนสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้เป็นตรีเนี่ย
เออ
ก็คณะบัญชีก็ยกย่องเป็นนิสิตเก่าของคณะบัญชีดีเด่นซึ่งในคณะก็มีคนไม่เห็นด้วยบอกว่าไม่จริงไม่ควรจะให้เพราะสุดารัตน์ก็ยังมีบาดแผลทางการเมืองอะไรเยอะหรือแม้กระทั่งหลายๆคนอ่ะ ผมจำได้ตอนสมัยผมตอนนั้นผมยัง จบใหม่ๆ จบได้สักพักน่ะ คุณปลัด คุณปลัด คุณปลัด3 นาทีอ่ะ
ที่เป็นที่อะประหลัดที่อ่ะ
พ่อพี่ชิงอ่ะพ่อพี่ชิงอ่ะ เดี๋ยวนะพี่ชิงชื่อจริงชื่ออะไรผมลืม พี่ชิงโอเค anyway แต่อันนั้นเป็นพ่อพี่ชิงนะ
โอ้มาถามต่อหน้าลืมเลย
จำได้ไหม
เออ
จำได้ไหมนะที่แบบ ไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กอ่ะ
เออ
แล้วอีเด็กก็มาบอกว่าโอ๊ยศาลไม่เสร็จแล้วค่ะ
<chuckles>
ตอนนั้นน่ะปลัดนั้นน่ะผมประทานโทษนะพ่อพี่ชิงชื่ออะไรไม่รู้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านไปเออ
แต่ว่าโอ้โห anyway
อย่าไปนึกเลย
แต่ว่าโอ้โหตอนแรกอ่ะ ให้เป็น นิสิตเก่าดีเด่นของรัฐศาสตร์โอ้ต้องดึงชื่อออกแทบไม่ทัน
<chuckles>
อะไรประมาณเนี้ยมีเยอะคือพูดจริงคือในจุฬาเนี่ยก็จะเหมือนกับ ที่อื่นๆอ่ะเวลา คนตัวเองได้ตำแหน่งแห่งหนเนี่ยก็จะรีบเอาตำแหน่งไปมอบให้ผมถามว่า ไอ้คนนี้เขาทำดีกว่านั้นต้องเยอะแยะทำไมอีพวกผู้บริหารไม่ให้วะ
เออ
คำว่าผู้บริหารนี่ไม่ได้หมายถึงอธิการนะครับเวลาให้ตำแหน่งเหล่านี้มันอธิการมันก็ไม่ได้ลงมายุ่งนะครับมันจะมีพวกสมาคมนิสิตเก่าของคณะ
ครับ
กับสมาคมนิสิตเก่าของจุฬาเลยแต่ประมาณนี้ ซึ่งคนในจุฬาเขาก็วิจารณ์ทีนี้พอน้าแตะเรื่องนี้เสร็จผมก็อยากพูดเดี๋ยวมันเอาสาวไส้ให้กากินคือในจุฬาก็จะมีเรื่องวุ่นวายก่ายกองปัจจุบันนี้ก็ยังจั่วกันอยู่เลยนะครับแต่คนก็ไม่ได้สนใจมากคือ เรื่องตราพระเกี้ยว
อ๋อ
ตราพระเกี้ยวจุฬาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตราพระเกี้ยวที่พูดง่ายๆคือ ก็นำมาจากศิลาภรณ์หรือว่า
ใช่
เป็นพูดง่ายๆคือเครื่องประดับ พระยศของ เจ้าฟ้านะครับเพราะ
ครับ
จุลมงกุฎเนี่ยก็คือพระเกี้ยวแต่ถ้าเป็นมหามงกุฎก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสวมอะไรโอเคเรื่องนี้จริงๆลึกๆเนี่ยคนในจุฬาเนี่ยก็งัดกันอยู่นะ
ครับ
แล้วเรื่องในจุฬาเนี่ยเอาจริงๆอ่ะมีอะไรที่ลึกลับเยอะมาก
เออ
แต่คนมันไม่ค่อยพูดเพราะว่าคนมันไม่ค่อยรู้
ครับ
อย่างเช่น เอาง่ายๆอ่ะแม้นะแต่เรื่องนี้นั้นคือเรื่องพันเรื่องแพทองธาร สหกรณ์จุฬาเนี่ยก็โกงกันเช็ดเม็ดเลยฮะ
ก็มีข่าวไม่เห็นอะไรก่อนหน้านี้
ก็มีข่าวแต่ก็ปิดกันเละเละไปหมดทีนี้กลับมาเรื่องการที่แพทองธารเนี่ยเมื่อกี้น้าบอกอะ จุฬาไม่กล้าให้หรอก
<chuckles>
ไม่กล้าให้หรอกเพราะคนที่จะอนุมัติเนี่ย
ผมสมมุติเฉย
โดนด่ารับรองไม่เหลือดีรับรองอืมใช่ไหม
ๆนะ
ทีนี้สิ่งหนึ่ง ที่ถ้าเป็นผมนะมีคนถามว่าเหลิมชัยถ้าเหลิมชัยจะตั้ง ฉายาให้นายก ผมจะตั้งสำนักนายกว่ากลวงผมจะใช้คำนี้ว่ากลวง
กลวงลอลิงนะ
กลวงกลวงไปเลยฮะ กลวงอ่ะแบบเท่านั้นเองคือไม่มีอะไรเลยนะฮะ
เออเนี่ยน้าพูดนี้ผมนึกถึงได้ขณะที่แพทองธารเนี่ยค่อนข้างจะกลวงแต่พ่อเธอสิ
อืม อืม กลาง
เอาเหรอกลางเลยเหรอ
พ่อเธอกลางใช่
กลวงกับกลางนะเออ
ใช่ ก็ดูเขาไปพูดสิกรณีอีกเดี๋ยวอีกหน่อยนะผมอาจจะเจออยู่ในแบ็คลิสต์เขา
โอ้
แต่ว่าเขาไปพูดถึงแก้วสารขวัญสวงอ่ะ อืม
อาสองพี่น้อง
ไปพูดถึง แล้วก็จริงๆวันหนึ่งอ่ะตอนแรกผมก็นึกอยู่ตั้งนานเขาด่าใครวะที่แบบเมียสามเอ้ยห้าลูกสามอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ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 
อ๋อแล้วตอนหลังเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดถึงตู่จตุพรเนี่ยนะผมก็ลืมไปว่า แต่รู้ว่าเขามีเมียหลายคนแต่ว่าไม่รู้ว่าเมียห้าแล้ววันหนึ่งตู่อะออกมาพูดเองบอกว่าอ้าวเฮ้ยมาชกใต้เข็มขัดผมนี่หว่า
<chuckles>
ก็กลายเป็นว่าตู่ก็มาบอกว่าอ้าวอะไร มายุ่งอะไรกับผมใช่ไหม
เออ
ผมมาโดนตรวจสอบไปหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาหมายถึงตู่จตุพรไม่หรอกแต่ทีเนี้ยทักษิณเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแบบเขาจะบอกนะตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรของเขาเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่ ก็เข้าใจอะครับคือเขาก็มีสิทธิ์จะพูดแบบนั้นแหละแต่ถามว่าอ้าวเฮ้ยคุณอยู่ในตำแหน่งของการเป็น Public Figure นะ
เออ
คุณเป็นบุคคลสาธารณะนะ วิจารณ์คุณไม่ได้ได้ไงวะ ใช่ไหมคือถ้าคุณเป็นคนที่ ผมพูดง่ายๆทักษิณทำไมไม่คิดอ่ะทำไมคนนักข่าวหรือว่าคนทั่วไปไม่ค่อยพูดถึง พจมาน
อืมไม่พูดเลยไม่แตะเลยอะ
เพราะว่า เพราะเราถือว่าเขาอ่ะโอเคเป็นแม่นายกจริงหรือว่าเป็นเมียทักษิณแม้จะหย่าไปแล้วแล้วก็แล้วแต่
เมียเก่าเมียเก่าเมีย
เขาไม่ได้มายุ่งอ่ะ เขาไม่ได้มายุ่งการเมืองเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาแม้กระทั่งอยู่ดีๆอ่ะวันหนึ่งเนี่ย มีใครไปพูดแล้วก็เอาข่าวบอกว่า พานทองแท้จะขึ้นมารับตำแหน่งเป็น advisor ทางด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
อ๋อ
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางพรรคเขาก็ออกมาปฏิเสธ เขายืนยันว่า ไม่ใช่ไม่มี
อืม
อันเนี้ยมันก็ไม่มีใครไปยุ่งกับแพทองธารหรือว่าไอ้ประธานโทษพานทองแท้
พานทองแท้อืม
ก็ไม่มีใครไปยุ่งแม้กระทั่งเอมอ่ะ พินทองทาอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเนอะไหมเพราะเขา เป็นพี่น้องกับนายกก็จริงแต่เขาไม่ได้มายุ่งกับเรื่องการเมืองเพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ย
เออ
อ้าวเธอเปิดหน้าตลอดแล้วเธอจะไม่ให้คนวิจารณ์เธอได้ไงทุกเรื่องที่เธอพูดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนทั้งนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ค่าแรงค่าเริงอะไรก็วุ่นวายไปหมดอ่ะ
เออ
ใช่ไหมแล้วผมถามว่าอ้าว ก็ในความเป็น Public Figure ความเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย ไม่ให้คนเขาพูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เธอพูดมันกระทบกับคนส่วนใหญ่
อืม ครับ
จะกระทบเชิงบวกเชิงลบผมไม่ทราบแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเชิงลบหมดอ่ะ ใช่ไหม
โอ้โฮแล้วอย่างงี้เขาจะเคลื่อนไหวอย่างงี้ต่อไปอีกนานขนาดไหน
ก็จนกว่าเขาจะไม่มีอำนาจแหละ <chuckles> เขาก็คือทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาชอบเคลื่อนไหวขณะเขาไม่มีอำนาจโดยตรงนะจำได้ไหมตอนเขาอยู่ต่างประเทศน่ะ
เหรอ อาๆ
เขายังแบบ Skype เข้ามาเขายังมีวิธีติดต่อเข้ามาโดยผ่าน อิเล็กทรอนิกส์ วิธีต่างๆสารพัดใช่ไหมคือเขาเป็นคนที่แหมน้าถามเป็นปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้ผมไปนึกถึง
อา
คนคนหนึ่งบอกว่า ทักษิณจะเลิก ยุติทุกอย่างต่อเมื่อตาย
ก็น่าจะจริงนะ <chuckles> ฟังดูแล้ว
อืม ผมว่าก็จริงผมว่าก็จริงเพราะว่าไม่แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าอยากให้เขาตายหรือไม่ตายนะครับแต่ว่าทุกคนตายหมดอะนะผมก็ต้องตาย
ใช่
แต่ประเด็นคือคุณทักษิณเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆไม่ได้
อืม
มันจะต่างกับ นายกคนอื่นๆและคนอื่นๆเนี่ยเวลาหมดอำนาจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหมดอำนาจไปเลย
อืม
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยมายุ่งอะไรมากยกเว้นอาจจะไปทำเรื่องแบบสาธารณกุศลเล็กๆน้อยๆใช่ไหมฮะ
อา
ทักษิณไม่ใช่ทักษิณเป็นคนที่ตั้งแต่เขาหมดอำนาจตั้งแต่ปี49ที่ถูกรัฐประหาร เขาก็ไม่ยอมเขาก็สู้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 มาตลอดนะซึ่งโอเคสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะมองอีกมุมหนึ่งคนที่ถูกทำรัฐประหารเนี่ย เขาก็อาจจะมีสิทธิ์สู้นะฮะเขาอาจจะมีสิทธิ์สู้แต่ว่าก็จะเห็นว่ายิ่งลักษณ์เนี่ย
เออ
ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่เขาก็จะมีการส่งข้อมูลมาเป็นช่วงๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เปิดหน้าแรงเท่ากับทักษิณแต่ก็มีคนบอกว่ายิ่งลักษณ์ก็เปิดหน้าแรงเท่าทักษิณไม่ได้
ครับ อืม อืม
เพราะว่าโดย character ไม่ใช่ คือทักษิณเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาเป็นผู้นำเมื่อปี44อ่ะ เขาขึ้นมาแบบถล่มทลายไงนะแบบ
ครับ
landslide อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแล้วพอมาปี48ปุ๊บเนี่ยอันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะว่ายิ่งได้คะแนนเยอะแต่มันได้คะแนนโดยการตีเมืองขึ้นนะ แต่ว่ายังไงก็ตามมันเป็น
<chuckles>
character เขาไงครับ
เออ
เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะหยุดเมื่อไหร่ก็ หยุดเมื่อฉัน หมดลม
ๆหมดลมหายใจ <chuckles>
เออก็เหมือนกับเพลงโปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีตทีนี้ประเด็นคือ
อา
ผมว่าทักษิณเขาจะมีวิธี คิดแบบหนึ่งนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเขาไปช่วยหาเสียงที่เชียงใหม่อ่ะ
อืม
เขาก็ไปฟัดกับอีประชาชนพรรคประชาชนอ่ะ
อืม
อีเด็กรุ่นใหม่เขาพูดคำว่าอะไรวะไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันได้แต่พูดนะทำไม่เป็นผมก็นึกในใจว่าตายทักษิณไม่คิดถึงลูกตัวเองวะ
<chuckles>
เออคือถ้าผมเป็นพรรคประชาชนนะผมจะบอกที่พูดเนี่ยด่าลูกตัวเองหรือด่าใคร
<chuckles>
ด่าใครวะ คือเขาก็ไปเล่นพรรคประชาชนคือผมอะเวลาหลังๆเนี่ยผมก็ต้องมานั่งฟังพวกเหล่านี้ ฟังแล้วสนใจมากขึ้นแต่ก่อนฟังก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับก็โอเคในฐานะคนทำข่าวก็ฟังแต่พอบอกว่าคนรุ่นใหม่นี่มันดีแต่พูดนะ แล้วมันทำไม่ได้ผมก็นึกถึงแพทองธารน่ะดีแต่พูดจริงๆทำไม่ได้เลยอีค่าแรง600ก็ทำไม่ได้ แพทองธารเป็นคนพูดเองนะบอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาล
เออ
จะปฏิรูปกฎหมายทันทีจะแก้กฎหมายทันทีนี่เธอเป็นมาแล้วสองไม่ใช่ตัวเธอนะหมายว่าเธอเป็นมาแล้วประมาณ3
พรรคเพื่อไทย
เดือนกว่าแต่เพื่อไทยเป็นมาแล้วตั้งแต่เศรษฐายันมาเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ได้แก้ก็ไม่แก้นะ
ครับ
คือแล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็อยู่ดีๆก็วันนั้นทั้งทักษิณก็พูดทั้งแพทองธารก็พูดว่า จะล้มล้างพวกนายทุนผูกขาด
เออ
ผมถามว่าโอ้ยนี่มันเป็นพร็อพกันด้ามันเป็นการพูดแบบ โฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งโอเคในเรื่องการเมืองอาจจะเป็นแบบเนี้ย
ครับ
คือพูดอะไรให้มันดูหวือหวาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คนจะต้องตามมาดูว่าคุณสัญญาอะไรไว้แล้วคุณทำได้หรือเปล่าแต่ที่หนักกว่านั้นคือเวลาพูดเป็นนโยบายเนี่ยอีกกต.ต้องลงไปดู
อืม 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 เออ
อีกกต.เขาปล่อยแบบปล่อยเละเทะมาเรื่อยอ่ะ
เออได้ยาวเลย
ใช่ไหม กกต.เนี่ยก็เลยมีคนก็เลยไปพูดทำนองว่าอันนี้พูดกันแรงๆนะกกต.ย่อมาจากเกะกะตีน
<laughs>
อะไรประมาณนี้โอเคอันนี้คือคนที่ไม่ชอบกกต.นะครับแต่มันก็จริงนะผมก็ถามผมเคยเถียงเรื่องนี้กับกกต.ว่า คุณปล่อยให้โฆษณาได้ไงวะคือไม่ใช่แค่พรรคทักษิณนะ
อืม
อีที่น้าจำได้สมัยก่อนจะให้เบี้ยคน
แล้วตอนเลือกตั้งไง
ชรา มีอยู่บางพรรคให้ 3,000 ผมถามว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอาที่ไหนมาให้
เออ
มึงปล่อยให้มันโฆษณาอย่างนี้ได้ยังไง ที่อีกหน่อยผมก็เลยวันนั้นผมเคยพูดเรื่องเนี้ยกับหลายคนกับพวกนักวิชาการที่ผมเคยเชิญมาออกในรายการผมอีกหน่อยผมตั้งพรรคการเมืองเดี๋ยวดีแล้วผมจะชวนน้ามาเป็นเลขาธิการพรรคผมจะแจกผัวแจกเมีย
<chuckles>
กูทำได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำไปนะแจกผัวแจกเมียดีกว่าแจกอีพวกแบบคนละ 3,000 อีกพอแจกผัวแจกเมียเสร็จเดี๋ยวมันก็เลิกกันแล้วล่ะใช่ไหมคือผมก็เลยบอกเฮ้ยกกต.ปล่อยให้พูดเรื่องเหล่านี้ได้ไงว่า
เออ
เนี่ยแล้วก็อยู่ดีๆให้ค่าแรงเท่านั้นเท่านี้ผมถามว่าเฮ้ยมึงจะให้ค่าแรงเนี่ยมึงต้องไปคุยกับ มันมีไตรภาคีจริงป่ะนะ
นายจ้างเขา อืม จริงจริง
ไม่ใช่อยู่ดีๆนะจะมาพูดเพ้อเจ้อ กกต.แม่งก็ปล่อยเช็ด ผมว่ามันไม่ได้นะ
เออ
งั้นจะมีกกต.ไปทำอะไรวะ
นั่นสิ
ใช่ไหม
<chuckles>
ทีเนี้ยสิ่งที่ทักษิณพูดที่เชียงใหม่ แล้วก็สิ่งที่เขาบอกว่าเขาก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าโอ๊ยเขายินดีจะไปช่วยหาเสียงที่ไหนก็ได้จ้างเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงอะ300 บาท
อืม
ก็มีคนตั้งคำถามว่า เดี๋ยวถ้ามันมีการหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ที่ภาคใต้ทักษิณจะลงไปไหม
เออเอาไหม็เอาไหม
ก มีคนถามว่ามีคนจะลงไปไหมแพทองธารเนี่ยไม่ลงแน่ๆ
<chuckles> อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่วาทะแห่งปีอ่ะที่บอกว่าสามีเป็นคนใต้อ่ะผมว่า โอเคก็ถ้าเป็นผมนะผมก็จะไม่เอาอันนี้หมายถึงว่าถ้าผมเป็นคนเสนอนะคือในขั้นตอนในสภาในทำเนียบอ่ะเวลาเขาเสนอฉายานะคงนึกออกนะที่เราวิ่งมันก็จะมีการเสนอมาแล้วก็มีการให้เหตุผลว่าทำไมเสนออันนี้มีเหตุประกอบว่าอะไรถ้าเป็นผมผมจะเสนอเนี่ยเมื่อกี้ผมจะบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นกลวงใช่ไหมฮะส่วนวาทะแห่งปีก็คือ
เออ เพราะอะไรยังไงเออ
50 50 50เรื่องเกาะกูดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าแบ่งกันไม่ได้ก็แบ่งกันไปคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
เป็นผมว่าอันนี้ดูแรงกว่าใช่ไหมเพราะว่าอีเรื่องผัวเมียเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวไปหน่อยนึงแต่อันนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ประเทศคนละครึ่ง50 50
<chuckles>
วาทะแห่งปีของผมถ้าผมจะตั้งให้กับ แพทองธารนะคือโอเคอะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันสะท้อนจริงๆแล้วก็ ที่ผมกำลังนึกนะว่า ทักษิณเนี่ยก็จะมีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิพลทางการเมืองมีการแสดงบทบาททางการเมืองเนี่ย
อืม
มากไปเรื่อยๆซึ่งก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีคนบอกว่าเอ๊ะการที่เขาพูดเรื่อง
อืม
คือเขาไม่ได้เป็นคนพูดเองนะไอ้ที่ลังกาวีอ่ะ
อ่า
มหาเทประทานโทษผมไม่ใช่มหาเท ตัว
อันวา
อันวาอิบราฮิมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคู่อาฆาตของมหาเทเนี่ยเขาเป็นคนพูดแต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่า ทักษิณเนี่ย คงจะต้องขอศาลเดินทางออก
อืม
แต่นี่ผมก็วิเคราะห์เองนะว่า ศาลคงไม่ให้ เพราะฉะนั้นทักษิณเขาเริ่มเปิดไพ่ออกมานิดว่าอาจจะมีการพบกันในประเทศไทยก็ได้
ใช่ใช่
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดเพราะอันวาเนี่ยตอนสมัยที่ เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาก็เข้ามาหารือกันอยู่บ่อยๆใช่ไหม
ครับ อืม
ทีนี้มันต้องมาตามดูว่าหลังจากนี้ทักษิณจะมีไพ่อะไรเปิดขึ้นมาอีก
อืม
เพราะว่าเขาพูดหลายเรื่อง แต่เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับนโยบาย คือพูดเสมือนว่าตัวเองเป็นผู้กำหนดนโยบายไปแล้วอ่ะ
นายก ใช่
ซึ่งอย่างที่เราย้ำอะว่าเขาอะไม่สามารถจะเกี่ยวข้องกับการเมืองได้คำว่าเกี่ยวข้องการเมืองไม่ได้เนี่ยมันหมายความว่าในเชิงเป็นผู้กำหนด
ครับ
ในเชิงเป็นผู้เข้ามามีอิทธิพลมีความเกี่ยวข้องแต่ว่าไอ้ความคิดทางการเมืองอะผมพูดโดยตรง คนเนี่ยต่อให้มันถูกตัดสิทธิ์ยังไงมันก็ยังคิดได้
อืม
ผมนึกออกแล้วเมื่อวานที่ผมพูดประเด็นนี้แล้วผมลืมขมวดประเด็น ที่พรรคประชาชนมันไม่สนใจเรื่องนี้มาก เพราะว่าคนในพรรคมันเนี่ยโดนตัดสิทธิ์กันเต็มเลยเพราะถ้ามันมาบอกว่าทักษิณไม่ควรจะแสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ยคนในพรรคประชาชนนี่แหละ
อ๋อ มันจะเดือดร้อนใช่ไหมเออ
มันจะเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นช่อแช่พิธาพี่แท้อะไรทั้งหลายเนี่ยธนาธรธนาแท้อะไรเนี่ย จะโดนหมดเพราะฉะนั้นอ๋อผมก็เลยมานึกแล้วเมื่อวานเนี่ยพอจะพูดแล้วก็ เปลี่ยนประเด็นเร็วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพรรคประชาชนจะมาสนับสนุนการที่ทักษิณมันออกมาเคลื่อนไหวแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณทำผิดกฎหมายไม่มีทาง
ไม่มีทาง
มันต้องพยายามทำเรื่องนี้แหละเพราะมันถือว่าพรรคมันเนี่ยเป็นตัวเอในการโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยผมว่ามันก็ผสมกันไปผสมกันมาแต่ละนะ
ครับครับครับอ่ะได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอเค โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ